สวัสดีค่ะพี่จ๋า วันนี้น้องปิณนะคะ จะมาพาพี่จ๋าเรียนรู้เรื่องสัตว์กัน ยิ้มหวานหน่อยทีนึง ยิ้มหวานหน่อยโอเคน้องปิณนี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไร ฮิปโป อันนี้ตัวอะไรคะลูกบอกแม่ก่อน
เต่า
เต่าเก่งมากแล้วตัวนี้ตัวอะไร
ป
ฮิปโปแล้วตัวนี้ตัวอะไรคะ
อี
ตัวนี้อะไรนะ
จี
ยีราฟแล้วตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะ
ก
นี่ตัวอะไรคะ
ว
จระเข้ น้องปิณพูดตามแม่นะจอ
เต่า
ละ เค โอเค แล้วตัวนี้ตัวอะไร ตัวนี้อะไรพี่จ๋าพี่จ๋ารู้ไหมคะ ตัวนี้ตัวอะไรคะ
นก กัว
<laughs> ตัวนี้คือหมึกใช่ไหมปิณหมึกน้องปิณพูดหมึกได้ไหมคะ
กัว
เก่งมาก น้องปิณพยายามเอาของเล่นวางเรียงกันอยู่นะคะ โอ้พี่จ๋ามาเรียนรู้เรื่องสัตว์กันนะ นี่มีไดโนเสาร์มาเยอะแยะเลย ไดโนเสาร์ของปิณเยอะมาก พี่ๆอยากเล่นกับปิณไหม ไดโนเสาร์ยืนก่อนไดโนเสาร์ชอบยืน โอ้เจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้ทำไมมันเขียวปีขนาดนี้ โอ้สองตัวนี้ สีส้ม สีส้มใช่ไหมลูกภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรสีส้มนะ ออะไรคะ
ว
orange
เต่า
เต่าน้องปิณชอบเต่านะคะในโชว์เต่าพี่จ๋าหน่อย อู้ว้าวเต่าพี่จ๋าเล่นเต่ากับปิณไหม โอเคต่อไปเรามาดูตัวต่อไป นี่คือ ดอลฟินปลาโลมาตึ๊ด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 หันหน้าออกมาครับ วิ่งไปชน Pincha เร็ว ต่อไปแม่จะถามลูกอันนี้ตัวอะไรคะ
บี
อันนี้อะไร
เบ
ไม่ใช่เป็ดมันคือปลาค่ะลูกมันจะเป็นสีเหลืองแต่มันเป็นปลานะเดี๋ยวให้แม่ให้พี่จ๋าดูก่อน โอเคเอาวางไว้ค่ะปิณบอกให้เอาวางไว้
นก
อโนล้มเหรอคะขอโทษค่ะขอโทษค่ะเดี๋ยวทำให้นะคะ เอาโนขึ้นไป โอเค แล้วต่อไปตัวนี้คืออะไร
เอ
อะเป็ดโอเคแล้วตัวนี้ตัวอะไร ตัวอะไรคะ
มา
แมวน้ำ วันนั้นที่ลูกไปดูไงที่สวนสัตว์เขาสวนกวางไงมีด้วยนะ เอาตัวนี้อะไรน้องตอบได้ไหมตัวนี้ตัวอะไรคะ
กัว
กบค่ะพี่จะเห็นกบไหม เอาขึ้นลูกเอาขึ้นลูก ปลาโลมาใช่ไหมปิน โลมาเอาโลมาขึ้นหน่อยนะคะคนสวย ใช่โลมา
No. No.
ค่ะลูก
No.
นูเหรอคะไหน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 ตัวแม่จะถามลูกนะแม่จะถามลูกนะตัวนี้เรียกว่าอะไร
No. No. G.
ยีราฟ
Ya.
ค่ะน้องปินพูดยีราฟได้ไหมคะ น้องปินพูดยีราฟได้ไหมคะ
Apa?
เข้าไปในห้องน้ำลูกประจำเชยใช่ไหม แล้วตัวสีเลดนี้เขาเรียกว่าอะไร จำชื่อยังไงจำชื่อยังไงเมื่อกี้ป้าทำยังไงคะ ป้าทำยังไงโอ้ยอย่างนี้เหรอ โอ้ยป้าทำไมจามเชยแบบนี้วะ อันนี้เขาเรียกไอหรือเปล่าไอออกแอคหรือเปล่า น้องปินแม่จะเป็นคนขอแล้วน้องปินเอามาให้แม่นะโอเค แม่อยากได้เป็ดเอาเป็ดใส่มือให้หน่อยเป็ดค่ะแม่อยากได้เป็ดค่ะ แม่ขอเป็ด ขอเป็ด โอเค เก่งมาก เก่งมากแต่หญิงปินชาของแม่เก่งมาก โอเคแม่คือน้องปินนะคะเดี๋ยวแม่จะพาพี่จ๋าดูไดโนทีละตัว ไดโนเสาร์มาแล้วครับผม ตัวนี้นะพี่จ๋าดู โอ้โห ดูส
ว้า
ิ
วเดี๋ยวมา
โอ้ว้าวเป็นบอกโอ้ว้าว ชนพี่จ๋าเลย
เนี่ย
ชนพี่จ๋าเลย ตัวต่อไป ก็คือตัวนี้ เจ้าทีเล็ก เจ้าทีเล็ก กินจมูกปินกินปากน้อยๆกินแก้มปิน กินหน้าผากปิน กัดผมปิน กัดพุงกลมๆด้วย นี่คือทีเล็กเจ้าที่ดุร้ายที่สุดกินเนื้อเป็นอาหาร <laughs> ปินป้อนป้อนมัมมัมไดโนหน่อยป้อนมัมมัมไดโนหน่อย ชิบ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 โอเค ตัวต่อไปนี่คือ ลูกครึ่งไดโนและปลาเพราะว่ามันว่ายน้ำได้ใช่ไหมปิน มันว่ายน้ำได้ไหม น้ำมันมีครีบเป็นปลาเลย แม่เดาเอาเองนะว่ามันน่าจะว่ายน้ำได้เพราะแม่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันชื่ออะไร โอ้ว้าวปินเอาอะไรมาเล่นคะ ไอเปนไอเปนที่ไหนแล้วไม่มีไอเปน เป็ดค่ะเก่งมาก เป็ดแล้วตัวสีเลดเมื่อกี้ไปไหนหมึกไปไหนแล้วลูกหมึกหล่นไปไหนแล้วคะ แม่ตามหาหมึกก่อนนะ ไม่มีมีแต่จระเข้ออกมา งับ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 กินพี่จ๋าก่อน ขอกินพี่จ๋าหน่อย
No.
จระเข้ จระเข้สีเขียวมากเลยตาก็โต เขียววางไว้ นี่น้องปินแม่ชอบตัวนี้ แม่ชอบตัวนี้นะคะ เพราะมันสีชมพูพิงค์นั่นเองไม่มีอะไร แล้วก็มันตูดใหญ่มาก บีบมันดูสิ บีบมันดูสิ
No. No.
ฮิปโปฮิปโปฮิปโป ฮิปโปฮิปโปฮิปโป ชุบเอาฮิปโปวางไว้กับเพื่อนๆ มาเช้านี้นะคะแนะนำสัตว์เลี้ยงของปินนะคะ และเด็กหญิงปิญชาจะขอตัวเพื่อนๆพี่ๆไปมัมมัมข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ปินบ๊ายบายหน่อยสิ